ผู้สูงอายุขอรับเงินช่วยเหลือได้ 40,000 บาท กรณีไหนบ้าง และต้องทำอย่างไร ฟังกันในคลิปค่ะ วันนี้มากับความช่วยเหลือกันอีกแล้วสำหรับผู้สูงอายุมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 40,000 บาท จะเป็นกรณีแบบไหน อย่างไร ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ใครที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สามารถขอรับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ได้เลยค่ะ คุณสมบัติมีด้วยกัน 3 ข้อ 1. เป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย รายได้ไม่เพียงพอ มีฐานะยากจน 2. ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ หรือได้รับการช่วยเหลือแล้วแต่ยังไม่เพียงพอ 3. มีสภาพที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย ในกรณีที่ผู้สูงอายุนั้นไม่ได้มีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง อยู่บ้านเช่าก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ด้วย และต้องอยู่อาศัยมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี เงินในส่วนนี้เอาไว้ซ่อมแซมที่พักอาศัย ซ่อมแซมบ้านให้เหมาะกับการอยู่อาศัย ถ้าเกิดบ้านของผู้สูงอายุท่านไหน มีสภาพที่ไม่มั่นคง ปลอดภัย สามารถทำเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ได้เลย หากผู้สูงอายุท่านไหนมีความสนใจ หรือลูกๆหลานๆอยากจะช่วยเหลือปู่ย่าตายาย หรือว่าคนรู้จักที่เป็นผู้สูงอายุ อยู่ในบ้านที่ไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัย อยากให้มีการซ่อมแซม ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทำเรื่องได้ที่พม.จังหวัดทั่วประเทศ หรือศูนย์พัฒนาการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ อบต.เทศบาลได้เลย เงินตรงนี้จะให้สูงสุด 40,000 บาทต่อหลังต่อคน ใครที่พบเจอผู้สูงอายุที่มีความเดือดร้อน สามารถช่วยเหลือแนะนำช่องทางติดต่อ และช่องทางการขอความช่วยเหลือได้เลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ